สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามวันนี้แอดก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการไหว้เจ้าที่ไร่นาหรือว่าการเลี้ยงนามาฝากเพื่อนๆนะคะ ปกติแอดจะเลี้ยงไร่เลี้ยงนานะคะ ทุกครั้งหลังลงนานะคะ หรือก่อนทำนาแล้วก็หลังเก็บเกี่ยวนะคะแอดก็จะไหว้เจ้าที่ไร่นานะคะ ส่วนการไหว้ก็จะเป็นไหว้แบบโบราณนะคะ ธูปห้าดอกหมากพลูบุหรี่ห้าคำนะคะ เหล้าขาวหนึ่งขวด ไก่ต้มหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะคะ หรือใครจะเป็นข้าวสวยก็ได้ มีผลไม้กี่อย่างก็ได้นะคะ แล้วก็ขนมหวาน แล้วก็น้ำหวาน น้ำแดงนะคะ น้ำเปล่านะคะ ก็มีเทียนด้วยนะคะสองเล่ม ก็ให้เพื่อนๆจุดธูปห้าดอกนะคะ ให้บอกกล่าวท่านเจ้าที่ให้เอ่ยนะคะ ข้าแต่ท่านเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาไร่นาของของข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หัวไร่ปลายนาปู่ย่าตายายเจ้าของที่เจ้าของเดิมนะคะ ที่ท่านได้เป็นเจ้าของ แล้วก็บอกกล่าวท่านให้ท่านมารับในสิ่งที่ลูกนำมาถวายในวันนี้นะคะ ก็เป็นอะไรบ้างก็ให้เราเอ่ยไปนะคะ ก็ขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางช่วยให้ลูกทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองได้ผลผลิตมากมาย อย่าให้มีศัตรูหรือสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาทำลายผลผลิตของลูกนะคะก็ให้กล่าวไปและขอให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานที่เข้ามาทำมาหากินในที่ไร่ที่นาแปลงนี้นะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข สิ่งใดที่ลูกเคยทำผิดพลาดไป ลูกก็ขออโหสิกรรมขอขมาท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปักธูปลงดินนะคะ ก็รอจนธูปหมดนะคะ พอเรารอจนธูปแล้วก็เทียนหมดนะคะ เราก็ให้ลาของถวายนะคะ การคำกล่าวลาของถวายก็กล่าวว่าเสสังมังคลายาจานิ ลูกขอลาของถวายเหล่านี้เพื่อนำมาทานต่อเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เพื่อเป็นยารักษาโรคนะ ให้มีชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็นำไปแจกจ่ายเพื่อเป็นทานต่อไปให้ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะคะ สาธุก็ว่าแค่นี้นะคะ ก็ให้เราเก็บให้เราลาของไหว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ทำไร่ทำนาเหมือนกัน แล้วก็อยากไหว้เจ้าที่นะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ แอดก็ไหว้ประจำนะคะ ที่ไร่ที่นาแอดก็ได้ผลผลิตดีนะคะ จากที่คนอื่นมีประสบปัญหาเสียหายแอดก็ยังได้ผลผลิตดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ